น้อยใจตัวเองเหลือนา
ความรักมันหนักสมองตกรักพ่อคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาตาดังทำดูแล ดูแลขอให้แลกกันนะพี่
ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกนี้พี่น้องพี่ ยายเอ้ย ยายเอ้ยหัวตั้งแต่นางดำ ได้มั่มจากพา ยานและเลยเสตาบ่มือบา
ทีมงานสอดแจ้งค่ะ อีกหนึ่งบุคคล
ตั้งแต่มืองานเลี้ยงบริษัท ตั้งแต่มือ
วิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ ไอ้ยะ เชอะเชอะเชอะ เชอะเชอะ ทีมงานสอดแจ้งจ้า แจ้งครับ ว่าแจ้งนะครับคำอีกแล้ว ออกภาษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนางหนึ่ง
เฝ้าคิดถึงคนรักคนไกล
ลมพัดแห้ง
สะเทือนหัวใจ คุณทำใจบ่ไหวลมแบบที่หล่นสายลมสาย
สายอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมา
ที่ฤดีมันคอยเลยมา จำคำได้สัญญาใจนี้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะ ออกมาจากสัญญาใจ โทรหาไอ้แต่ว่างจากเทือโทรหาไอ้แต่ว่างจากเทือปวดเอาเรื่องที่จะเรียนใจถึงคนหัวเงาเขาแต่ว่าเขาก็ห้องเรื่องที่เขาแต่เรื่องดูแลกับน้องสายลมก่อนที่เตือนใจว่าหอดแล้วนะหอย่ำแล้วนะจะโตไอ้โบ เมื่อวันเตือนคำตื่นคำพูด บ่ไปพ่อนายนา เสีย
มอเตอร์ไซค์ปอนผู้สาวหน้าตาดีดี
ต่อกันจูจีฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติด
เห็นว่าเธอเป็นดอกหรือเข้มวุ่นวายมีคนเขาบอกว่า
มือถือมือหลายใจบ่ค่อยรับสายแต่ผู้ว่าไผโทร มา เชี่ยว สัญญา ถึงนิทาสัญญาไอเบียสายลมเยียนโทรสายความทางเวียนทางสายลมผ่านเมื่อออกพรรษาเมื่อลมพัดสาว่าไอมีแฟนใหม่